ครับ
อ่าแกว่งแขนวันที่สาม
สามไหน
วันนี้วันที่สามอ่ะพร้อมสองร้อยครั้ง
หนึ่งสองสาม
สอง สาม
สี่
สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้า
สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสาม
สามสี่
สามห้า สามหก เจ็ด แปด เก้า สิบ สี่เอ็ด สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด
สี่เก้า ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า ห้าสิบหกห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปดห้าสิบเก้าหกสิบหกสิบเอ็ด สอง
หกสิบสาม
สี่
หกสิบสี่
ห้า
หกสิบห้า
หก
หก
เจ็ด
หกสิบแปด
เจ็ดเก้า
หกสิบเก้า
เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ดเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้า
เอ็ด
แปด
แปดเอ็ด
สอง
สอง
สาม สี่ ห้าหก เจ็ด แปด เก้า เก้าสิบเก้าเอ็ดเก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้าหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเอ็ด
อ่า
หนึ่งร้อยสองหนึ่งร้อยสามหนึ่งร้อยสี่หนึ่งร้อยห้าหนึ่งร้อยหกหนึ่งร้อยเจ็ดหนึ่งร้อยแปดหนึ่งร้อยเก้า สิบร้อย
หนึ่งร้อยสิบ
ร้อยสิบเอ็ด
เออ
สองร้อยสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยหก ร้อยเจ็ดร้อยแปดร้อยเก้า หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยเอ็ดหนึ่งร้อยสองหนึ่งร้อยสามหนึ่งร้อยสี่หนึ่งร้อยห้า
หนึ่งร้อยยี่สิบห้า
หนึ่งร้อยยี่สิบห้า
หนึ่งร้อยยี่สิบหก
หนึ่งร้อยยี่สิบหก หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดหนึ่งร้อยยี่สิบแปดหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า สามสิบ
อะไร
สามร้อยสามสิบ
หนึ่งร้อยสามสิบ
หนึ่งร้อยสามสิบ
หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด
หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดหนึ่งร้อยสามสิบสองหนึ่งร้อยสามสิบสามหนึ่งร้อยสามสิบสี่ หนึ่งร้อยสามสิบห้าหนึ่งร้อยสามสิบหกหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด หนึ่งร้อยสามสิบแปด หนึ่งร้อยสิบเก้า หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสี่
หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด
หนึ่งร้อยสิบเอ็ด
หนึ่งร้อยสี่สิบสอง
หนึ่งร้อยสิบสองหนึ่งร้อยสิบสาม
ร้อยสี่สิบสี่
หนึ่งร้อยสิบสี่
หนึ่งร้อยสี่สิบห้า
ห้า หนึ่งร้อยสิบหก
หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดนะ
หนึ่งร้อยสิบเจ็ด หนึ่งร้อยสิบแปด หนึ่งร้อยสี่เก้าห้าร้อยสิบ
หนึ่งร้อยห้าสิบ
หนึ่งร้อยห้าเอ็ด
หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเออ
หนึ่งร้อยห้าสอง หนึ่งร้อยห้าสาม หนึ่งร้อยห้าสี่ หนึ่งร้อยห้าสอง หนึ่งร้อยห้าร้อย
อะ
หนึ่งร้อยห้าสอง
เออ
หนึ่งร้อยเจ็ด หนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยหก หนึ่งร้อยแปด หนึ่งร้อยเก้า หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด หนึ่งร้อยหกสิบสอง หนึ่งร้อยหกสิบสาม หนึ่งร้อยหกสิบสี่ หนึ่งร้อยสิบห้า หนึ่งร้อยสิบหก หนึ่งร้อยสิบเจ็ด หนึ่งร้อยสิบแปด หนึ่งร้อยสิบเก้า หนึ่งร้อยแปดสิบ
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ
หนึ่งร้อย เจ็ดสิบ
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบอ่า
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดอ่าไกลแล้วหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง
หนึ่งร้อยเจ็ด หนึ่งร้อย
ร้อยเจ็ดสิบสามอ่าร้อยเจ็ดสิบสี่
หนึ่งร้อย
ร้อยเจ็ดสิบห้า
ห้า หนึ่งร้อยหก
ร้อยเจ็ดสิบหก
หนึ่งร้อยเจ็ด
เจ็ดสิบเจ็ด ร้อยเจ็ดสิบแปด
หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย
เจ็ดสิบเก้า
หนึ่งร้อยแปดสิบ
อ่าโอเค
หนึ่งร้อยเอ็ด
แล้ว แปดสิบสอง
แปดสอง
หนึ่งร้อยแปดสิบสาม
หนึ่งร้อยห้าสี่
หนึ่งร้อยแปดสิบสี่
หนึ่งร้อยสี่
แปดสิบห้า ร้อยแปดสิบหก
หนึ่งร้อยหกหนึ่งร้อยเจ็ด
แปดสิบเจ็ด
เจ็ด
หนึ่งร้อยแปดสิบแปด
แปด หนึ่งร้อย
แปดสิบเก้าหนึ่งร้อยเก้าสิบเอาละ
เก้า หนึ่งร้อยเก้าสิบ หนึ่งร้อยเจ็ด
หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด
ร้อย
สอง
เก้าร้อยเก้าสิบ
เก้าสิบสาม ร้อยเก้าสิบสี่
หนึ่ง ร้อยห้า
เก้าสิบห้า ร้อยเก้าสิบหก
หนึ่งร้อยหก หนึ่งร้อยเจ็ด
ร้อยเก้าสิบเจ็ด
หนึ่งร้อยแปด
ร้อยเก้าสิบแปด
หนึ่งร้อยเก้า
ร้อยเก้าสิบเก้า
สองร้อย สองร้อย
อ่าครบยัง
โอเค
โอเคเยี่ยมมาก
สวัสดีครับ
อืม